สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี เห็นไกลด้วยครับอยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายของเรานี่ ผ่อนคลายครับพา ไอ้นายของเราขนุนกับพรทิพย์มาผ่อนคลาย นี่ท้องฟ้าสวยงามมากนะครับนี่ เพิ่งบรรเลงครับเพิ่งบรรเลง ดูครับดู เพิ่งลงมือนะครับนี่ อันนี้พามาผ่อนคลายบ้างนะครับ เต็มที่ จัดไป ความสุขของช้าง ความสุขของควาน เล่นไปเล่นไปตัวลูกตัว เออ วิถีชีวิต ที่เขาอกเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับนี่ ต้องเข้าใจ สิ่งที่เราสิ่งที่เขาอยาก จะผ่อนคลายนะครับนี่ มีเวลาครับวันนี้ เสร็จจากภารกิจพี่ใหญ่ก็ไม่ว่าเสร็จเลยนะครับนี่อยู่ทุ่ง เราก็มาต่อที่บ้านส่วนพลายโค้กไอ้หนุ่มก้านยาวของเรา ถ้ามาผูกเล่นอย่างนี้ไม่ได้นะครับนี่ พลายโค้กของเราไม่ได้เลย นอกจากจะมีต้นไม้ใหญ่นะครับนี่ ถ้ามีต้นไม้ใหญ่อยู่ใกล้ๆนี้ได้อยู่ ต้นไม้เล็กขนาดนี้ไม่ไหวครับดูดูดู ดูทำ ดู ดู ดูทำ อืม เออ เต็มที่เลยอืออือทำแล้วดูแล้วหนึ่ง พรทิพย์จัดการแล้วเอื้อเอื้อ เอื้อ พรทิพย์เอาคืน โบกครับโบก โบกครับโบกนั่นว่าแล้ว เออ ไปเลย ยี่ ว่า หัวลงอย่าลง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  เออ เหยียบลงหัวลงพรทิพย์หูกลางครับพรทิพย์ พรทิพย์ยังสงสัยว่าเสียงใคร เล่นกำลังสบายสบายนะครับนี่อืม อืม นี่ ให้บ้าบรรยายนะครับพ่อแม่ เอฟ ซี วิธีการเลี้ยงการดูแลของเรา การเข้าอกเข้าใจเขานะครับ ไม่จำเจครับ ไม่อยากจะให้จำเจ อยากให้ผ่อนคลาย เราจะได้ไม่เครียดไม่ซีเรียสครับไม่อยู่กับที่ ถ้ามีเวลาก็เป็นไปได้นะครับนี่ แล้วแต่สถานการณ์ครับนี่แล้วแต่ถ้าเรามีเวลา และดูแลทุกๆเชือกเท่าเทียมกันนะครับนี่ ดูแล อ่ะ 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 เออ เล่นไปเล่นมาตะลือนะครับทีนี้ คอยดู ช้างเวลาเล่นไปเล่นมาจะตะลือนะครับต้องรู้จังหวะเข้าเอา ซุ่มสี่ซุ่มห้าเข้าเอาไม่ได้ครับตัวผู้ โอ้ยนายเออ ดูเล่นนี่ ช่วงนี้คึกจัด คึก เดี๋ยวสิบสามสิบสี่สิบห้านี้ก็ได้ผ่อนคลายอีกแล้วครับ โครงการรีดน้ำเชื้อ ใกล้ถึงแล้ว โครงการดีๆสำหรับโครงการเราเนาะนี่ อยู่ที่ความสมัครใจ ไม่ได้บังคับนะนี่ อยู่ที่ความสมัครใจ ดูครับดู อืมดูก็ทำ อืม อืม พรทิพย์เอาคืนแล้วนะเอออู้ ขาหลังขาหลัง อันเออขึ้นเหมือนเดิมเออเออพรทิพย์ขึ้นแล้ว ลงเลยวะเออ เออพรทิพย์ขึ้นแล้วนุ่น เออ เออ พรทิพย์ขึ้นแล้ว เออ เอ้ยเนาะโอ้ย ถอยถอย อี รุ่นถอย ไอ้จะได้ยิงเหรอ ฮะ ตายแล้วหน้าจอมืดครับถอยรุ่นแบบจะได้ไหมเฮ้ย เฮ้ย อะไรไหมไหม อีเนาะ ไปแล้วครับไปแล้ว ต่อกันครับไม่มองไม่เห็นครับหน้าจอหาย หุ่นพอทิพย์ไปแล้วเออ พอทิพย์ล่อขนุนแล้ว อืม อืม เออเล่นคนเดียวก็ได้ไม่ง้อยหนุน ไม่ง้อยนายครับนี่ อืม พรทิพย์เล่นคนเดียว ไม่ง้อยนายแล้วพรทิพย์เราไม่ได้ผูกนะครับนี่ ผูกเตะขนุนนะครับนี่ ไม่ได้นะครับ ช่วงนี้ช่วง กำลังเรียนรู้นะครับนี่สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ เขาควรปฏิบัติ สำหรับมือใหม่หัดขับนะครับนี่ ช้างรุ่นนี้นี่ ยากยาก ต้องเรียนรู้นะครับการ มีจำกัด ก็ควรปฏิบัติมีจำกัดนะครับสำหรับช้างรุ่นนี้นี่ วัยรุ่น กำลังแบบ อยากเรียนอยากรู้อยากลอง มันอยู่ในขอบเขตนะครับนี่ถ้าใจไม่ได้ก็ไม่ได้นะครับ เขาอ่านใจเราได้นะครับอ่านเกมเราต้องอ่านเกมอ่านใจ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ต้องเรียนรู้กันไปนะครับนี่ ไม่ใช่เรื่องง่ายและไม่ใช่เรื่องยากที่เราจะเรียนรู้กันไปนะครับนี่ มันต้อง ตั้งใจนะครับห้องเรียนนี้มันต้องตั้งใจ ต้องตั้งใจเรียนรู้ เข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับนี่วิถีชีวิต การเลี้ยงช้างจากบรรพบุรุษ ปู่ย่าตาทวดสู่รุ่นต่อรุ่นมากันนะนี่ เพราะมันอยู่ในสายเลือด ไม่ใช่เลี้ยงเฉยๆนะครับนี่มันต้องเข้าอกเข้าใจ การดูแลแต่ละ อย่างหลายๆอย่างนะครับความละเอียดอ่อนเยอะนะครับนี่ ความผ่อนคลาย สภาพจิตใจของเขา อยู่กับที่ก็ใช่ว่าจะดีนะครับ ออกบ่อยก็ว่าจะออกออกนอกบ่อยก็ไม่ไม่จะไม่ดีเหมือนกันครับนี่แล้วอยู่ที่สถานการณ์ครับนี่โอ้ย ไอ้จีน่ากันไหม มานายนาย เอาทิพหาแล้วหนึ่งมานายมานายมา มานายมานายมา ถอยถอยมาทิพถอยเอา เอา ไม่มา อี อ่าอ่า เอา อีเนาะไม่นะ อ๋อ บ้า เดือ ถอยบนทิพถอยจะได้ไหม มีระบาดอะไรไหมไหมถอยดูถอยถอยถอย อ๋ออ๋อ มา มา ถูต้นไม้มาไปนะ มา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  มามา ได้เล่นแล้วคึกแล้วมาโก้ยไหมอีนอนเนี่ย กูวัดทางไหนมา ได้เล่นแล้วคึก ตะลืดเอี้ยโก้ยไหมอีนอนไหนเนี่ยกี่กี่ กี่ไปกระตำไหมฮะไหนวะ ปะ เล่นแล้วคึกการเข้าการดูก็ต้องดูรู้จังหวะนะครับ คึกไปคึกมาอารมณ์ชู้นะครับตะลืดใส่เราก็มีนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มี มามาเบนนะ มวยมาโว้ย เออถูต้นไม้ก่อน เออ นี่เนาะ ถูต้นไม้ โอ้ยมาเห็นอะไรไงใส่ดอกไหม เฮีย มาได้มามาเอาอะไรไหม มันจะไม่เลย ฮะมา ยิงเร็วนะครับทำได้ใส่ขาปกมามาเฮ้ยเห็นไหม ต้องอ่านใจให้ออกนะครับนี่เฮ้ยเป็นด้วย มาไปได้มา เฮ้ย ต้องอ่านใจให้ออก ต้องวัดระยะให้เป็นมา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 เบียร์เลย เฮ้ย เบียร์มาไหมกี่กี่มา มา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  มาเลยมามามา มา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 เออมามา มาต้องวัดระยะให้เป็นนะครับนี่มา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  ต้องอยู่วัดระยะสู้เผื่อมีอะไรนะครับนี่มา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  เฮ้ยเป็นไปเออ เออ เล่นไปเล่นมาตะลุดนะครับนี่ไม่ใช่ว่า จะดีนะเออ เออเขาดีนะครับนี่เวลาเขาเล่นไปเล่นมาตะลุดเฮ้ย ยี่เฮ้ยเห็นไหม ไหมไหมเฮ้ย เฮ้ยไหมไหม โอ้ยจะได้กันไหม เฮ้ย ลูกล้อลูกชน ต้องมีนะครับนี่ ต้องบอกว่าต้องอ่านให้ให้ขาดต้องอ่านให้เป็น เฮ้ยไหมไหม โอ้ย เย้อย่ามาเตือนได้ไหมมันใกล้ห้องกันเนาะเนี่ยป่ะ บ้า ไม่ลงว่ะคุณ ไม่ลงว่ะคุณ ยี่ เนาะ ไปเออใส่งี้โอ้ลงจะลงถอยจะลง ถอยจะลง อ่านเกมให้เป็นนะครับนี่ ว่าเข้าสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้โดนของนะครับ มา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 เลยมา เยอะๆมาลุงมามามา มามาโอ้ยอ๋อ ไอ้นั่นจะได้ไหมไหม ไปแล้วครับไปแล้ว กลับบ้านกันครับนี่ ก่อนที่จะไม่ให้จับ โอ้โหคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่มอบให้กับครอบครัวช้างเรานะครับนี่ ไปแล้วครับเดี๋ยวนายของเราหาเรื่องนะครับเอา กับคลิปนี้สวัสดีครับ